ครับตอนนี้เราก็อยู่กับช่างดิวแก้งคร้อครับนี่ช่างดิวโฉมหน้า คนทำรถนี่เลยเจ้าวิกเตอร์ เป็นวิกเตอร์ท้ายแบน
ครับ
เป็นแท้ด้วย
เป็นแท้ครับ
โหผมเห็นแล้วแบบเฟี้ยวมากเลย ดูชุดสีเขาดิ ออกแบบว่ามีประกายแก้วนิดนึงอ่ะ
ครับเป็นมุกมุกเงินครับ
เออเป็นมุกแบบขึ้นขึ้นแสงแบบจะสวยมากเลย คันนี้จบเท่าไหร่ครับคันนี้ที่ทำไป
แสนหนึ่งหมื่นครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดูท่อก่อนเลยเดี๋ยวผมชอบท่อมากเลยอ่าเดี๋ยวช่างมาตรงนี้เลย ก็คันนี้ก็เป็นแบบสเต็ปหล่อๆเลยนะ
ครับผม
ท่อเป็นของอะไรเอ่ยคันนี้
เล็กเมืองนนท์ครับ
ท่อของนาเล็กเมืองนนท์
ครับ
เป็นท่อลอดซ้ายด้วย
รอบไฟครับ
ลอดซ้ายก็คือเจ้าของแบบไม่อยากให้เหมือนใครนะคันนี้ ใบเท่าไหร่ครับที่เราเขาเบิกมาใหม่
เจ็ดพันเจ็ดพันสี่ครับ
เจ็ดพันสี่ ก็ถือว่าโอเค แล้วก็ ชุดสี
สีแท้ทำใหม่ครับ
แท้ทำใหม่ก็คือชุดสีเดิมมาไปทำใหม่
ครับ
แล้วก็ถือว่าสวยอ่ะ จัดสภาพแบบเตี้ยๆมาเลยอ่ะ ก็คือโช้คเป็นของอะไรเอ่ย
แคสซี่ครับ
แกสซี่ ต้นเท่าไหร่ครับช่าง
ไออันนี้ไม่มั่นใจครับเจ้าของเบิกมาให้ครับ
เจ้าของเบิกมาให้นะครับ
ครับ
แล้วก็ที่ไม่เหมือนใครอีกด้านหนึ่งก็ด้านเครื่อง ทำมันย่นไปเลยอ่ะ
ครับสียนต์ครับ
เออเออเฟี้ยวเฟี้ยวคันนี้เฟี้ยวมาก แล้วก็ไหนๆมาแล้วโซ่สเตอร์เลยครับไล่กันเท่าไหร่
ไล่สิบสี่สิบสี่สามแปดครับ
สิบสี่สามแปดนะครับก็ถือว่าโอเคส่วนด้านเบาะเป็นของ
อันนี้ ทำทำเอาครับ
ทำเมาก็ถือว่าหุ้มใหม่นะก็ถือว่าสวย
ใช่ครับ หุ้มใหม่ทำเอาครับ
อันนี้ก็มีทะเบียนนะครับขี่เล่นได้ส่วนล้อเป็นของ
นี่ครับ ล้อเป็นอ่าเรซิ่งบอยครับ
บี อาร์ บี อะไรเนี่ย Racing Boy อ่าประมาณนี้ก็คือตรงตรงยุคก็คือข้างหน้าสิบเจ็ดข้างหลังสิบแปด
สิบเจ็ดสิบแปด ใช่ครับ
ก็มาดูข้างหลังก่อนเลยค่ะนะฮะข้างหลังไล่มาฝั่งนี้ ก็ปั๊มเบรกหลัง
เป็นของแท้เวฟร้อยสิบครับ
เวฟร้อยสิบก็เอามา adapt ใส่ไปก็ใช้ได้จริงนะ
ใช่ครับ ใช้ได้จริงครับ
แล้วก็เป็นสายถัก
ใช่ครับ
สวยว่ะไล่มาทางนี้ เท่าไหร่ครับทั้งเซตนี้เลย
เซตนี้ส่วนมากเจ้าของเจ้าของเบิกมาให้ครับ
เนี่ยเซตนี้เลย
ผมไม่ค่อยรู้ราคา
อ๋อ ก็ของก็คือจับอะไรมาให้แล้วเราก็ใส่เข้าไปนั่นเอง
จับอะไรมาให้ ใช่ครับ
จานก็เป็นจานเจาะนะครับ
จานร้อยสิบเจาะครับ
อืมอืมอืม
แปลง spacer ใส่
แล้วตัวนี้ครับเป็นไงบ้าง
สปริงอาร์มหูบนของเซอร์ปิโก้ครับ
ก็ใช้ของเซอร์มาใส่แทน
ใช่ครับ
ประมาณนี้นะครับ
ยืดออกมาประมาณนิ้วครึ่ง
อืมถึงว่ามันเตี้ยลงนะดูทรงแบบเตี้ยลงมากเลยอะดูดิ
ครับ
ประมาณนี้แล้วก็มาถึงฝั่งนี้ ทำไมไม่แต่งยังคงเดิมไว้อยู่
เจ้าของรถว่าขับง่ายครับ
เออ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 ไม่ต้องแบบยุ่งยากเท่าไหร่นะ
ครับไม่ต้องอลังการเท่าไหร่
อ่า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 ประมาณนี้ส่วนด้านคาบู
เป็น สี่เหลี่ยมแท้ครับ
เคเหลี่ยมแท้เลย
หกสี่สาม
ก็ ก็ถือว่าโอเคนะ
ใช่ครับ
ต้นได้ปลายได้
ได้อยู่ครับ
ได้หมด แล้วก็ฝั่งนี้ก็ยิงแบบแบบเป็นแบบ ย่นเหมือนกันก็ดีไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครดี
เรื่องเหมือนกันครับ
นี่ดูท่อครับลอดลอดออกนู่นนะครับ แต่ว่าถ้าเจอเนินรถทรงนี้ก็ต้องค่อยๆคานเอ่อถ้าโดนในหนึ่งแผลนี่ร้องเลยนะ
ทำใจครับค่อยๆคานครับ
ประมาณนี้ส่วนหม้อน้ำเป็นไงครับ
เป็นป้อน้ำบีเนียมครับ
หม้อน้ำมิเนียก็คือเปลี่ยนแล้วเรียบร้อย
ใช่ครับ ทรงเดิม
ทรงเดิม ส่วนด้านเสื้อ
หนึ่งแปดห้าห้าครับเสื้อบอล
ก็เป็นสิบแปดห้าห้า
ครับผม
ที่จริงมันเป็นใบพัดแต่เราเปลี่ยนนี่
เปลี่ยนครับ เปลี่ยนระบบครับ
เออ เปลี่ยนเป็น
เป็นซูเปอร์คิด
ซุปเปอร์คิด
ครับผม
อุดเรียบร้อย
อ่า นี่ไม่ได้อุดครับ เป็นบล็อกเครื่องเดิมอยู่
บล็อกเครื่องเดิมอยู่
ครับ
ก็สเต็ปความแรงแยงไหม
แยงครับ
ก็แยงไอดีไอเสีย
ใช่ครับ
เรียบร้อยก็ถือว่าลูกเป็นไงครับสเต็ปลูก
ลูก ลูกห้าเก้าครับ
ลูกห้าเก้า
เสื้อไม่ปอกครับ
เสื้อไม่ปอก ก็ถือว่าโอเคนะครับ สวยสวยจริง ข้างหน้าข้างหน้าเป็นพวกมือเบรกทั่วไปนะครับ
ใช่ครับ
ไฟนี่ใหม่กิฟเลยอะข้างหน้านี่ใหม่กิฟใหม่หมด
ไม่ครับเลือกใหม่ครับ
แล้วก็ข้างหน้าล้อหน้าเป็น Racing Boy เหมือนกัน
Racing Boy เหมือนกันครับ
แล้วก็นิชินตัวนี้งาน
ใช่ครับ งานแท้ครับ
งานแท้ จานก็ milling ออกเนาะ
มิลลิงออกครับ
เออเออก็เป็นแต่มันทรงจานเดิมนะ
เป็น อันนี้เป็นรีโอรีโอโซลาครับ
อ๋อเออถือว่ามันคล้ายๆกันนะ
ครับผม
ยางหน้าก็เป็นห้าสิบทับร้อย
ใช่ครับ เป็น ไออาร์
อืม
ซี ครับ
ไอ อาร์ ซี ก็หนึบหนึบเหนียวเหนียวอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ประมาณนี้ใหม่หมดทุกอย่างอ่ะดูแล้วยิงดิลอกออกหมดแล้วทำเฟรมใหม่ทำอะไรใหม่หมดนะครับ สวยสวยสวยจริงคันนี้อ่ะฟังเสียงกันหน่อยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับคันนี้
ไม่ไม่เร่ง
ไม่เร่งไม่เร่งใช่ใช่เพราะว่าเสียงมันดังนะครับ หอมดีว่ะโอเคนี่ไฟติดครบนะนี่ติดครบนะครับ ประมาณนี้นะคร่าวๆเครื่องเงียบนะ
ครับ
โอเคดับได้เลยครับ ออโต้ลูปเราผสมถังหรือว่า
ผสมทางครับ
ผสมถังไปเลยนะกลิ่นหอมของอะไรเนี่ยออโต้ลูป
ของปตทครับชาเลนเจอร์
ปตทเนาะ Challenger ก็ถือว่าโอเค
ครับ
ก็ใครอยากทำนะก็เข้ามาทำได้นะครับเดี๋ยวพาเดินดูร้านหน่อยอ่ะไปก็ในร้านก็จะมีช่างอยู่กี่คนเนี่ยสองคนเนาะ
ครับผม มีผมกับลูกน้องสองคน
ผมกับลูกน้องสองคนก็พามาข้างในร้านก็รับทั้งรถใหญ่รถเล็กเลย
รถรับหมดครับ
รับหมดทุกอย่างนะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นตู้ลูกค้ามาก็มาจัดสภาพก็สามารถที่จะเลือกได้
เลือกได้ครับ
ว่าอยากจะเอาอะไรนู่นนี่นั่นครับมีหมดทุกอย่าง
ตัวไหนไม่มีก็สั่งได้ครับ
สั่งได้รอของแป๊บเดียวได้แน่นอนไม่เกินสองวันครับประมาณนี้แล้วก็นี่รับทำด้วยรถใหญ่รถใหญ่ก็รับรถเล็กก็รับหมดทุกอย่าง
ไม่เกินสองวันครับ รับครับ
ขอให้เข้ามาคุยกัน
ครับผม
ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวไปมีมีรถเวฟอีกคันหนึ่งรอท่อไปดูดูเวฟดูเวฟหน่อยวนบรรยากาศภายในร้านนะครับ
ใช่ครับ
แล้วนะคะงานนมัสการหลวงพ่อพระเอมงคลวัดไกรขาหมออำเภอแก้งคร้อ
โอ้โหสวย
ปีนี้จัดกันยิ่งใหญ่มโหฬาร
นี่
สินค้าราคาถูกสวนสนุกครบวงจร อย่าลืม อย่าลืมบอกต่อๆกันด้วย
อันนี้ก็เป็น สายจอดอีกหนึ่งคัน
สายจอดครับ
เป็นสเต็ปลูก
ห้าสามครับ
ห้าสามท่อนล่าง
เดิมครับ
ท่อนล่างเดิมก็คือ รถใช้งานซื้อไหลแต่นี้
แต่ก่อนเป็นรถแข่งครับ
แต่ก่อนเป็นรถแข่งมาแล้วอันนี้ก็เอาท่อล้อท่ออยู่
รอท่อครับ
ก็ถือว่าคันนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยหลายตังค์เหมือนกันนะดูโช้คก็เป็นงานตัวใหม่ด้วยของ วาย เอส เอส
ครับ
งานเลเซอร์เลยนะ ตัวนี้ก็หลายตังค์นะเนี่ยโช้คเนี่ย แล้วก็ arm ก็ของหนุ่ย arm มันเหมือนแบบทรงเดิมเลยเนาะ
อ่าเป็นของร้อยยี่ห้าประวันครับ
เออถึงว่ามันไม่ค่อยแบบไม่ยืดไม่อะไรแบบว่าทรงก็ถือว่าโอเคเลยนะ
ครับพอดีครับ
เออก็หล่อๆอีกหนึ่งคันแบบเรียบๆง่ายๆแต่แบบ ดูมีอะไรอ่ะเออมันแบบไม่ต้องเยอะอ่ะ
ไม่ต้องเยอะ
ไม่ต้องเยอะแต่ดูเรียบๆแต่ดูหล่อๆ clean clean ช่างช่างช่างดิวเขาบอกว่าดิวแก้งคร้อใช่ไหม
ใช่ครับ
clean clean แบบ clean จริงๆคันนี้ก็ดูดูจากล้อดูอะไรอย่างเงี้ย ก็คือล้อเป็น Super Deck
ซุปเปอร์เด็กครับ
อ่าแล้วก็มีดุม
ดุมลิง
ดุมเป็นริงปั๊มเบรกก็เป็นจานเจาะ
จานเจาะครับ
ปั๊มเบรกยังปั๊มเดิมอยู่
ตามเดิมครับ
กล่องเกิงมีหมกอะไรครับไหมคันนี้
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่หมกนะครับ ถือว่าโอเคนะ
เป็นห้าสามล่างเดิมกล่องเดิม
เออเออ ทำเองเลยกับมือ
ทำเองครับ
เออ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  โหได้ท่อนะ ฟังเสียงกันหน่อยนะท่ออย่างเดียว
ขาดท่อครับขาดท่อ
ก็มีเบาะของเอก
ใช่ครับ
เอกอะไรเนี่ย นาทองแท้เลย
ใช่ครับ
สวยนะทรงใช้ได้นะครับ เฟี้ยวเฟี้ยวคันนี้ก็เฟี้ยวมากเลยอะ
อะไรที่ใส่ก็ตามนี้เลยครับติดอยู่หน้ารถเลยอะไรที่ใส่ครับ
นี่
หนึ่งหกแปด
ร้านนี้เลยนะ
ใช่ครับ
เบอร์โทรร้านเบอร์ไหนเนี่ยเบอร์โทรร้านเนี่ย
เบอร์โทรร้านผมครับนี่ครับ
อันนี้เบอร์โทรร้านอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวผมบอกให้นะครับใครนัดจองคิวด้วยนะวันนี้แล้วก็
ใช่ครับ เข้ามาที่ร้านเลยครับง่ายดี
เข้ามาที่ร้านด้วยก็ได้เดี๋ยวโทรมาเช็คก่อนว่าร้านเปิดปิดวันไหนบ้างอะไรอย่างงี้เนาะ
ส่วนมากส่วนมากก็ ทักแชทเลยครับ
ทักแชทได้เลยอันนี้เดี๋ยว
นี่ครับ Facebook
ก็คือเบอร์
นี่ Facebook เลยครับ
อันนี้ Facebook เลยแล้วก็อันนี้เบอร์โทร
ครับ ใช่ครับ
ศูนย์ แปด เก้า
หกหนึ่งหนึ่ง
หกหนึ่งหนึ่ง สามสอง
สองหก
สองหก ก็ถือว่าโอเค สวยนะเป็นหนึ่งลำก็ยังไงก็ต้องขอบคุณช่างดิวด้วยครับขอบคุณครับนี่สวยจริงๆคันนี้ชอบชอบเลยอะ